สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้นะคะเจอกับน้องอุ้มอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะน้องอุ้มนะคะก็ต้องบอกเลยว่านะคะกำลังนะคะจะเดินทางนะคะขับรถนะคะ ไปส่งลูกค้าถึงจังหวัดนครราชสีมานั่นเองนะคะ ก็คันนี้นะคะเป็นรถ Ford นะคะ Fiesta นั่นเองนะคะ เดี๋ยวนะคะ ไปชมกันบรรยากาศกันเลยนะคะ ว่าการส่งมอบนะคะรถนะคะถึงที่นะคะ เป็นยังไงกันบ้าง ไปดูกันเลย นี่นะคะก็คือปั๊มปตทนะคะ ที่เรานัดเจอกับคุณลูกค้านั่นเองนะคะ ก็ เดี๋ยวเรานะคะมาถึงแล้วปั๊มปตท
สวัสดีค่ะ วันนี้หน่อยก็พามาปล่อยรถไกลถึงอำเภอพิมายนะคะ วันหยุดเราก็ส่งรถลูกค้าอยู่ที่ไหนก็ส่งรถถึงบ้านนะคะ เรามาทำความรู้จักกับลูกค้ากันนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่ออิ๋วนะคะ
ค่ะ รู้จักกับพี่หน่อยได้ยังไง
เพื่อนพี่หน่อยแนะนำมา
ค่ะ ก็เลยพาไปดูรถที่นิมิตใหม่เนาะเห็นแล้วประทับใจยังไงบ้างคะ
ใช่ ก็ชอบค่ะทรงสวยดี
ตอนนี้ เห็นปุ๊บตัดสดเลยนะคะ เลยต้องมาส่งน้องถึงที่ไม้นะคะยังไงก็ถ้าสมมติว่าน้องอิ๋วมีลูกค้านะคะ ฝากน้องอิ๋วแนะนำที่ไหนหรือเพื่อนที่ไหนก็ได้นะคะ
ได้
เนาะเพราะว่าเรามีการดูแลหลังขายที่แน่นน้องอิ๋วประทับใจไหมคะ
ได้เดี๋ยวถ้าไปที่อยาก
ได้เนาะยังไงก็ฝาก ก็ขออนุญาตลาตรงนี้แล้วกันนะคะ ยังไงก็คลิปหน้าถ้าหน่อยจะไปส่งไหน ก็ให้เพื่อนๆติดตามกดไลค์กดแชร์เพจบริษัทหน่อยด้วยนะคะ รถมาริโอรถสวยลำดับ1ค่ะ ขอบคุณค่ะ